สวัสดีครับผมอัดปลากัดป่าบุรีรัมย์นะครับ วันนี้นะครับ มาอีกแล้วนะครับผม กลับมาซ้ำวันนั้นได้ไปตัวหนึ่งไม่คุ้มเลยครับ ก็เลยกลับมาซ้ำนะครับ วันนี้พาเพื่อนมาด้วยนะครับ เพื่อนเอ็มนะครับผมก็หมายลับ ตามไปดูเลยนะครับ ว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับ วันนี้ ไปกันเลยครับ เจอกระบอดนะครับทุกคน นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองช้อนดูนะครับ ครับผมเจอบอร์ดแล้วนะครับผม นี่นะ เห็นไหมซูมเข้าไปดูเราจะทำการจ้วงนะครับเดี๋ยวนะ น้ำมันลึก
มีตัวไหม
จะอยู่หรือเปล่า ไม่มี ไม่มีเลย ไปไปประชุมเจ้าของบอร์ดไปไหนก็แหล่งแรกนะครับ เจอแต่ตัวเล็กนะครับ ช่วงนี้ก็หน้าแล้งด้วยเนาะค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เดี๋ยวเราไปแหล่งที่สองกันต่อเลยนะครับผม ไปเลยครับทางโคตรลำบากนี่นะครับ ได้อีกตัวนะครับ พอดีไม่ได้ถ่ายนะครับ เริ่มจะถอดสีแล้ว ตอนแรกนี่เขียวมากเลย ตัวนี้กระโดงสวยเลย กระโดงสวยมากเลยตัวนี้ นี่นะครับ มรกตแห่งอีสานนะครับ เป็นลูกช้อนแท้ๆของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม สวยมากครับตัวนี้ ครีบออกเหลือบฟ้านะครับ ฟ้าหาย เก็บนะครับ เอ็มพอแล้วเหรอ อ๋อ อืมปลากั้งนะครับตัวนี้ แหล่งนี้มีปลากั้งด้วยนะครับ ก็ จับได้หลายตัวเหมือนกันนะครับ ไซส์สวยๆนะ ก็จับกลับบ้านเลยนะครับ ไซส์เล็กนะครับตัวนี้ ดูหางกันนะหางแดง เคป เอ้า อีกแล้วจะเยอะไปไหน ปลากั้งอีกแล้วนะครับ บ่อนี้ปลากั้งเยอะจริงๆนี่ โดดเก่งด้วย เอ้า คิดดู มา เข้ารูหน่อย โอเค คู่ต่อสู้ ค่อนข้างหายากนะ ฤดูนี้ ไม่มีนะครับ หายากจริงๆ กว่าจะได้แต่ละตัว ตัวเล็กนะครับ อ๋อ <laughs> ปลากิม ตัวเบิ่มเลย นี่เราก็มี มาจากสระของของคุณลุงท่านหนึ่งนะครับ ก็ ท่านใจดีมาก ให้เราลงมาช้อนนะ ขอได้ไหมตัวนี้
จัดไป โอ้โหสวยจัดอัด
หางฉีกนิดนึง
หางฉีกเพราะไอ้ตะขบเมื่อกี้
อ๋อ
โอ้ฉีกนิดเดียวตะขบมันโดนเมื่อกี้
อืม สวยเลยตัวนี้ อืมมีอยู่ลุงเนี่ยสวยเลย
สวยเลยครับ
ออกสีฟ้าๆนะ
กำลังมาก็เอาเครื่องดื่มให้แกหน่อย
อืม
เนาะ
โอ้ตัวนี้สีสดด้วย
สีสดมากเลย
สวยนะตัวนี้ เขียวเหลือบฟ้าเลย
อืม
เหมือนไอ้ตัวนั้นเลยเนาะ
อืม
ที่มึงได้ ลงขวดไป
ไหนเออ
สวยอยู่นะครับ
อืมอืม
หากันต่อนะครับ โอ้มีแต่ตัวเมีย ปล่อยไปนะครับตัวเมียเราไม่เอา อีกแล้ว ตัวเมียนะ อู้ เอ็มเอ้ยได้โคตรสวยแล้วตัวนี้ อืม เออ ออกเรือฟ้าสีเหมือนตัวเมื่อกี้เลย สีเหมือนตัวเมื่อกี้เลย ดูโอ้โหสวยมากครับแหล่งนี้ อู้ สีสันดู นี่นะ กระโดงลายกระโดงก็สวย เจอครับตา ขออนุญาตเก็บนะครับ โอ้สี สีสดจัดจ้านเลยตัวนี้ สวยสวย ไม่ต้องเอาไปฟอร์มนะครับ ออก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  เดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกทีนะครับ นี่ นี่ครับ ดู มรกตแห่งอีสานนะครับ ปลากัดป่าบุรีรัมย์นะครับ สวย อ่าหลุดหลุด มาลูกมาเข้าขวด มานะครับเข้าขวดนะครับ อ่าลงไป โอเค โอ้สีสัน นี่นะครับ สวยจริงๆนะครับแหล่งนี้นะครับ เป็นแหล่งที่ค้นพบใหม่นะครับ เก็บครับผม วันนี้ก็สรุปนะครับ ลงน้ำไม่ได้ถือโทรศัพท์ด้วยนะ ก็ หมายนี้ก็ได้เยอะอยู่นะ เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ายังไงก็ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แหล่งนี้มาไม่แห้วนะฮะ ก็ได้กลับบ้านพอสมควร แต่ไปฟอร์มต่อนะครับยังไงเดี๋ยวถ่ายชมนะครับผม วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ